สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับ Jettzman นะครับผมวันนี้นะครับผมอยู่กับ Big Save นะครับผมหรือ Nattee นั่นเองครับ
สวัสดีครับ
วันนี้เป็นไงความรู้สึก
ตื่นเต้นครับงานใหญ่
ใหญ่
เจอฝรั่งเลยครับถ้างานไทยมันง่ายกว่า
ใช่ อันนี้ชกคู่แรกนะครับผม ตอนนี้ก็เราอยู่ห้องลำลองนะห้องแต่งตัวของนักมวยนะครับผม เดี๋ยวเราเขาแต่งตัวเสร็จแล้วเดี๋ยว ค่อยว่ากันนะครับ ชกกี่กิโลนะ
51ครับแต่เมื่อวานชั่ง50
อ๋อ โอเคฮะ
ลดมา6 โลเหนื่อยครับหมด
เหนื่อยละ
เหนื่อย
นี่ไง ตามสบายครับตามสบาย อันนี้อีกคู่หนึ่งครับไม่ได้ชกฮะคู่ชกน้ำหนักเกินครับ
เกินนิดเดียวเองครับแค่7 โลเอง
แค่7 โล
Okay.
แบกก็เยอะนะแบกก็เยอะแค่7 โลเองโอเคครับเดี๋ยวรอบิ๊กเซฟแต่งตัวก่อนนะฮะเดี๋ยวเราค่อยเจอกันบนเวทีนะฮะวันนี้ผมรับหน้าที่มาเป็นพี่เลี้ยงนะครับผมแล้วเดี๋ยวเราค่อยเจอกันครับ
I'll do what it takes, I ain't making mistakes like that. I'll bleed on your face to make you go take it back. I lose my shit, I go crazy when I'm mad. And now you go wish you would shut the fuck up real bad.
A few moments later.
ก็ตอนนี้ warm up <coughs> เหลืออีก10 นาทีนะฮะก่อนจะชก น่าจะรอสักพักหนึ่งนะฮะ แล้วค่อยขึ้นชก
Okay.
อันนี้บิ๊กเซฟคู่แรกเลยครับเซฟ warm เสร็จ เราไปต่อ เขาเรียกแล้วฮะอีก10 นาที เขาอยู่ในห้องนะฮะอยู่ฝั่ง blue นะฮะ ให้แม่โทรจับให้ นี่ก็ให้ไกลเกินไม่โทร <laughs> นี่ให้แม่โทร warm ให้ครับ นี่ฮะแม่โทร warm ให้ นี่ warm กันเราก่อนชกนะฮะเหลืออีก5 นาทีครับ โอเค 3 minutes โอเค อีก3 นาทีครับ
กินง่าย
ติดเทปเตรียมตัวนะครับ ให้น้องนิวติดให้นะฮะ <laughs> กำลังใจเยอะครับ
ครับ
ไป
เดี๋ยวรอวันนี้แล้วเนาะเดี๋ยววอร์มรอวันนี้เลยครับ
ไปแล้วครับ วอร์มรอข้างบน เนี่ยได้เหงื่อแน่ วอร์มรอเลย มันตั้งกล้องได้ป่าวะตรงนั้นอะ ไอ้แซฟวอร์มรอครับ ครับผมครับ
Okay.
อันนี้ อีกฝั่งนะครับผู้ชกนะบิ๊กเซฟ
พี่เจ็บฟันยัง ใส่น้ำ
ให้ไม้โทมาช่วยเป็นพี่เลี้ยงนะครับกับน้องนิว
Okay.
เอาละเขาเรียกแล้วครับ มาแล้วครับ
มาทีพี่ไม่ต้องรีบต้นยกดูเรื่อยๆพี่ป้องกันตัวดี
ไม่ต้องรีบนะไม่ต้องรีบนะเซฟ
ต้นยกไม่ต้องรีบพี่ป้องกันตัวดี
Round one. นะครับ
ยับไปก่อนพี่ยับยาวๆเจ็บไปก่อนดี ยาวๆพี่ยาวๆยาวๆเจ็บไปก่อนไม่ต้องรีบต้นยกต้นยก
เช็คระยะระยะ
ดี วนไปพี่วนไป ดี ไปพี่วนไป
นี่ฮะเริ่มแล้วยกแรกครับ
ยาวพี่ยาวๆดียกแรกป้องกันตัวดีพี่
สวยสวยปิดไว้ปิดไว้
ปิดไว้ เย็บดักไว้พี่ ดักไว้ดี
ออกซ้ายเยอะๆหน่อยออกซ้ายเยอะๆหน่อย
หาจังหวะทิ้งขวา จังหวะพี่
โอ้ยลื่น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  เช็คระยะหน่อยเช็คระยะหน่อย
ขวาลำตัวพี่ขวาลำตัวซ้ายบนขวาลำตัวดี
สวย
นั่นแหละพี่วนทำบุญไปเรื่อยวนไปวนไปไม่ต้องรีบ ดี เจ็บกวนไป หาจิ้มท้องเดียวดี
สวยสวยสวย
ดันพี่ดันออกดี
ดันดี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 
วนไปวนพี่อย่าติดเชือกอย่าติดเชือกดี
มือ
หายใจพี่ดูจังหวะดูจังหวะไม่ต้องรีบ ทิ้งขวาลำตัว
เอ้ยได้อยู่ แลกได้มือ
วนไปพี่วนไป การจะตกการจะตกพี่ ซ้ายบนขวาลำตัวซ้ายบนขวาลำตัว
ออกขวาด้วยออกขวาด้วยอย่าลืมออกขวา
ขวาลำตัวพี่ขวาลำตัว ขวาเป้าใหญ่ขวาเป้าใหญ่ลำตัว
ดีหลบดีอยู่ สวย มือ ขวาขวา
อย่าแลกพี่อย่าแลก
โอเค
สู้พี่สู้
ไป มึงรู้แล้วมึงก็เดินได้แล้วนะ
ลำตัวไม่ดีนะพี่ลำตัวเขาไม่ดีนะ จังหวะจิ้มเอาพี่หาจังหวะจิ้มเอาดีเล่นวงนอกเล่นวงนอกเอา ดี ดีวนออกมาทิ้งขวาใส่ตัวทิ้งขวาใส่ลำตัว
ขวาขวา
อย่าถอยเยอะมากพี่
อย่าถอยอย่าถอยเยอะอย่าถอยเยอะเดินหน่อย
วนออกมาวนออกมา
วนวนออกหน่อยวนออกกลางเวทีหน่อย
ขวาลำตัวพี่โดนเลยแน่ขวาลำตัวเปิดหมดดี
เอ้ยออกสายสวย วนออกหน่อยวนออกหน่อย
ดี ไม่ต้องไปแลกพี่ไม่ต้องไปแลกวนออกมาอย่าติดเชือก
กลางเวทีหน่อย ติดเชือกเยอะไปออกหน่อย
สายบนขวาลำตัว ทิ้งขวาใส่ลำตัวพี่
ขวาออกดิขวา
อย่าพี่อย่ารอดิ
ออกไปเลยออกไปเลยยกสองแล้ว ออกไปเลยออกไปเลยเขาเป่าแล้ว ออกเลยเขาเป่าแล้ว
จังหวะเอาดูจังหวะเอาพี่ดูแรงด้วยดูแรงด้วย ดี
สวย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 
วนไปวนไป ทิ้งขวาลำตัว
ขวาตึง ขวาดิขวา อย่าเก็บขวาเยอะออกขวาหน่อย
สายหน้าสายแหย่หน้าพี่ขวาทิ้งลำตัว
โอ้ยฮุกสวย
ยาวๆไปพี่ดีพี่ยาวๆไปวนไปวนไป
ดี
โอ้ดีไอ้โดนพี่ไอ้โดนยิงขวาดักดิยิงขวาดักดิ
อย่ารอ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 รอนานไป
ดีอย่าแลกพี่อย่าแลกวนออกมาวนออกมา
อย่าแลกอย่าแลก
อย่าไปแลกอย่าไปแลกวนออกมาพี่วนออกวนออก
ติดเชือกติดเชือก
End of round two.
ไอ้เซฟมึงรอไม่ได้แล้วนะ ออกขวาหน่อยขวามึงไม่ค่อยออกมึงรอเยอะไป อย่าไปรอขวา หาจังหวะต่อยแม่นๆหน่อยเอาแม่นๆคมๆ
Our ring girls tonight are brought to you by PKFC. Thank you very much.
เน้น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 แม่นแม่น นะครับยก3นะครับ
สู้พี่สู้สู้
สุดท้ายสู้สู้เขา
นี่เราดักขวาพี่เราดักขวาเลยเขาจะเข้ามาดิ
ท้องเขาไม่ดีท้องเขาไม่ดีท้องเขาไม่ดี
เราดักขวาเดียวพี่ไม่ต้องถอยเยอะ
ท้องเขาไม่ดี
เย้ วนออกมาแล้วโดน
ดีดีดี
ดักเอาไม่ต้องถอยเยอะดักเอา รอขวาพี่รอจิ้มเลย ดี
จิ้มไว้จิ้มไว้
รอจิ้มเอาไม่ต้องถอยเยอะ เอากลัวแล้วเอากลัวแล้ว
อย่าถอยเยอะอย่าถอยเยอะอย่าถอยเยอะเขาเริ่มถอยแล้ว
กลัวแล้วพี่เอากลัวแล้ว
เขาเริ่มถอยแล้ว
เย้
ดีสวยสวย
เย้ เอากลัวแล้วพี่รอดักเอาขวาลำตัว
ฮุกสวย
ดี
ดีเอ็กออกเอ็กบล็อกไว้บล็อกไว้
ยาวยาวออกยาวออก
อย่าถอยเยอะอย่าถอยเยอะดีดี เขาแผ่วแล้วเขาแผ่วแล้ว
เก็บแรงเก็บแรงพี่ไม่ต้องรีบวนเอาวนเอาวนออกเอาดีวนไปวนไป
สวยสวยสวย
วนไปวนไป ดูแรงด้วยพี่ดูแรงด้วย
ดียัดท้องดี
ไปวนไปดักขวาเราดักพี่เราดักดักเอา
ตึมโอ้ยนิดเดียว
ไอ้โดนไอ้โดน
เอาใหม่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 
รอดักขวาเลยพี่เข้ามาดักดี ดี
เด้เด้เขาแผ่วแล้วเขาแผ่วแล้วเดินเดิน
ดีเอาดิเอาดิ
เดิน ขวาเขาเจ็บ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 
ดี เอาเจ็บแล้ว
ไหล่ขวาเขาเจ็บไหล่ขวาเขาเจ็บ
ขวาโดนทุกลูกขวาโดนทุกลูก
ไหล่เจ็บแล้วไหล่เจ็บแล้ว
ดีพี่ดูแรงด้วยดูแรงด้วยบนออกอย่าติดเชือกอย่าติดเชือก
อย่าติดเชือกเด้ท้องท้อง
เอ๊ะ มาดิ วนเอาวนออกเอ๊ะอย่าแลกพี่อย่าแลกวนออก
เด้ท้อง อย่าแลกอย่าแลก
อย่าแลก วนออกวนออก
เออ
ลองพี่ลองตัวป้องกันตัวป้องกันตัวด้วย
อย่าทุบอย่าทุบ บล็อกดีๆท้อง
ออกด้วยพี่ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ใจเย็นใจเย็นอย่าแลกวนออกมาก่อน
วนออกวน
ระยะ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 
ออกไปยับวนออกยับวนออกยับวนออก
ระยะหายใจเออเด้สวยเด้ท้อง
เอ้ เอ้เอาดิ
เด้อีกเด้เอออีกเด้เฟแล้วถอยแล้วท้อง
เอาดิ เอาดิ วัน
เออเด้ ตรงหน่อยตรงหน่อยโอ้ยโอเคโอเคทำดีแล้วทำ ดีแล้ว
And that's it. We go to the judges for the score.
หายใจพี่หายใจ
ทำดีแล้ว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 
ยอดพี่สุดยอด
เออ
เหลี่ยมๆนะพี่
ใช่
เหลี่ยมๆกันมัน
มันเหลื่อม
ฝั่งนู้นก็ได้บุกฝั่งเราก็ได้แม่น
ใช่ดักต่อยเซฟมวยจังหวะสอง
ต้องดูแล้วกรรมการ
All right, ladies and gentlemen, the judges have scored. It was a shootout, a close one, France versus Thailand. In the end, your winner in the red corner, Flavio! Congratulations. Our next fighters are getting ready.
Thank you, thank you, thank you.
We will start in just 1 minute and 2-minute break. See you in just one moment.
ไป นี่ลูกค้าครับ อ่ะ
So, hey, you keep this for you. The glove just downstairs, okay? Well done, very good.
โอเค thank you, thank you. โอเคครับ ครั้งนี้ก็แพ้นะครับ แต่แพ้คะแนนฮะ ไม่เป็นไรฮะ เราเขาต่อยหมัดชุดดีกว่า โอเคครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวให้เซฟพักผ่อนนะฮะ เดี๋ยวไว้ค่อยเจอกันครั้งหน้าครับวันนี้ Jettzman ขอตัวลาไปก่อนครับ
โอ้แล้วคอกระจับอีกอะ
ไปเซฟ bye bye